สวัสดีครับทุกคน อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสำคัญที่จะส่งผลกับทุกคนในประเทศจริง ๆ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ เป็นฟรีแลนซ์ เจ้าของกิจการ หรือแม้แต่นักลงทุนหุ้นต่างประเทศครับ นั่นก็คือระบบภาษีใหม่ที่เริ่มบังคับใช้เต็มรูปแบบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และทำไมมันถึงกระทบกับการลงทุนโดยเฉพาะคนที่ชอบเอาเงินไปลงทุนต่างประเทศ ภาษีไทยก่อนการเปลี่ยนแปลง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของไทยก่อนหน้านี้ทำงานยังไง ระบบเป็นขั้นบันไดก้าวหน้าครับ รายได้น้อยเสียภาษีน้อย รายได้มากเสียมาก ตัวอย่างเช่น รายได้ไม่ถึงแสนห้าต่อปีเนี่ย ได้รับการยกเว้น ช่วงแสนห้าหมื่นหนึ่งถึงสามแสนบาทเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้สูงขึ้นไปเช่น หนึ่ง ล้านถึง สอง ล้านบาทเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายได้เกิน ห้า ล้านบาทต่อปี พูดง่ายๆคือใครมีรายได้สูงมากๆ อัตราภาษีก็สูงตามไปด้วย แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ รายได้จากต่างประเทศก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะถูกเก็บภาษีก็ต่อเมื่อโอนเข้ามาไทยในปีเดียวกันเท่านั้น ถ้าเราเลือกไม่โอนเข้ามาไทยในปีเดียวกับที่ได้มาก็หลุดไม่ต้องเสียภาษีไทย นี่แหละครับที่ทำให้หลายคนไปลงทุนต่างประเทศแล้วเลือกเก็บเงินไว้ข้างนอก ไม่รีบเอากลับมาไทย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา กรมสรรพากรได้ออกกฎใหม่ที่เรียกว่า Remittance Rule รายได้ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศตั้งแต่ หนึ่ง มค หกเจ็ด เมื่อไหร่ที่โอนกลับมาไทยต้องนำมาคำนวณภาษีทันที ส่วนรายได้ที่เกิดก่อน หนึ่ง มค หกเจ็ด ถ้าโอนเข้ามาหลัง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก ได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี ตรงนี้แหละครับที่หลายคนสับสน ผมอธิบายเพิ่มให้นะครับ ทำไมถึงไม่ต้องจ่ายย้อนหลัง ก็เพราะก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกฎอยู่แล้วว่า ถ้าไม่ได้โอนกลับมาในปีเดียวกัน ก็ไม่ต้องเสียภาษีไทย ดังนั้นรัฐบาลจึงประกาศชัดว่ากฎใหม่จะไม่มีผลย้อนหลัง เพื่อความเป็นธรรม ไม่งั้นจะกลายเป็นการบังคับเก็บภาษีย้อนหลังซึ่งไม่แฟร์ และกระทบความน่าเชื่อถือของระบบภาษี ทีนี้มาถึงเรื่องใหญ่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ รัฐบาลจะใช้ระบบที่เรียกว่า Negative Income Tax หรือ เอ็น ไอ ที ทุกคนต้องยื่นภาษี ไม่ว่ารายได้สูงหรือต่ำ ถ้ารายได้ต่ำกว่าเกณฑ์เสียภาษี คุณจะไม่ต้องจ่าย แต่รัฐจะเอาข้อมูลนั้นไปคำนวณสวัสดิการ เช่น เงินช่วยเหลือ เงินอุดหนุน หรือสิทธิพิเศษอื่นๆ ถ้าไม่ยื่นก็จะไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการใดๆเลย พูดง่ายๆคือ ทุกคนต้องเข้าระบบ เพื่อให้รัฐเห็นภาพรวมรายได้และแจกจ่ายสวัสดิการได้อย่างยุติธรรม ผลกระทบต่อนักลงทุนหุ้นต่างประเทศ สำหรับนักลงทุนต่างประเทศ เรื่องนี้สำคัญมาก หากคุณลงทุนในหุ้นสหรัฐ จีน ญี่ปุ่น หรือยุโรป แล้วโอนเงินกลับมาไทยเมื่อไหร่ จะถูกนับเป็นรายได้ ต้องเสียภาษีทันที ถ้าคุณเลือกไม่โอนเข้ามาไทย ยังไม่ต้องเสียภาษีไทย แต่เงินก็จะติดอยู่ต่างประเทศ ระบบใหม่จะใช้ฐานข้อมูลเชื่อมโยงทั้งธนาคาร โบรกเกอร์ ข้อมูลโอนเงิน ทำให้การเลี่ยงภาษีทำได้ยากมาก เคสจำลองครับ ลองยกตัวอย่างนะครับ กรณี A รายได้ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมมุติคุณลงทุนหุ้นสหรัฐแล้วขายทำกำไรได้ หนึ่ง ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่คุณโอนเงินกลับมาไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ต้องเสียภาษีไทย เพราะรายได้เกิดก่อนปี หกสิบเจ็ด กรณี B รายได้หลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณลงทุนเหมือนกัน ขายหุ้นแล้วได้กำไร หนึ่ง ล้านบาทในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าคุณโอนเงินกลับมาไทย ปีเดียวกันหรือปีไหนก็แล้วแต่ ต้องเสียภาษีไทยตามขั้นบันได เช่น สมมติคุณรวมกับรายได้อื่นแล้ว คุณอยู่ฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเสียภาษี สองแสน บาท กรณี C มีภาษีต่างประเทศ คุณขายหุ้นสหรัฐแล้วโดนหักภาษีที่ต้นทางไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เวลาเสียภาษีไทย คุณสามารถใช้สิทธิ์เครดิตภาษีซ้อนมาหักออกได้ ถ้าไทยมีสนธิสัญญากับสหรัฐ แต่ถ้าเป็นประเทศที่ไม่มีสนธิสัญญา ก็อาจต้องจ่ายเต็ม ผลกระทบเชิงกลยุทธ์ สิ่งที่นักลงทุนอาจต้องปรับคือ เลือกเก็บเงินไว้ต่างประเทศนานขึ้น เพื่อรอเงื่อนไขผ่อนปรนใหม่ เช่น ยกเว้นถ้าโอนกลับใน สิบสอง เดือนทับสองปีภาษี แต่ตอนนี้ยังเป็นข้อเสนอต้องรอให้ชัดเจน ใช้โครงสร้างการลงทุน เช่น กองทุน หรือนิติบุคคลเพื่อบริหารภาษี หรือบางคนอาจเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่จำเป็นต้องโอนเงินกลับมาไทย เช่น อสังหาต่างประเทศ มุมมองต่อระบบใหม่ จากมุมรัฐ ฐานภาษีจะโปร่งใสขึ้น รัฐมีรายได้มากขึ้น เอาไปทำสวัสดิการได้ตรงจุด จากมุมนักลงทุน ต้องโปร่งใสขึ้น วางแผนรอบคอบมากกว่าเดิม จากมุมสังคม คนทุกระดับต้องยื่นภาษีหมด ทำให้เห็นภาพรวมรายได้ประเทศจริง ๆ ดังนั้นเพื่อนๆที่ลงทุนต่างประเทศ อืม ควรเริ่มวางแผนภาษีตั้งแต่วันนี้ ศึกษากติกาให้ชัดเจน และถ้าไม่มั่นใจก็ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของภาษีปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ทุกคนต้องรู้ โดยเฉพาะนักลงทุนหุ้นต่างประเทศ ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีด้วยนะครับ และอย่าลืมว่าคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ